สวัสดีค่ะ เจอกันเช้าวันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็จะมีคลิปเมนูทำรายการอาหารนะคะ วันพฤหัสตอนเย็นค่ะ มาพูดถึงเรื่องการดาวน์โหลด ไอ เอส โอ เจ็ด ของ iPhone กันนะคะ มันก็ถือว่าโอเคสำหรับพี่พีมนะคะ มันก็ดูแบลๆสไลด์ตรงนี้เห็นไหม มันก็ง่ายนะคะ Operating เขาก็น่ารักดีค่ะ แบบว่า มีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะค่ะ ดึงขึ้นข้างล่างตรงนี้เราก็สามารถไปที่โหมด Airplane Mode นู่นนี่นั่น Bluetooth Bluetooth Wi-Fi Do not disturb ล็อกหน้าจอเพลง ไฟฉายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็โอเคนะคะสำหรับคนที่มี iPhone มันก็จะเก๋ตรงนี้อะค่ะ โอเคนะคะ iPhone สี่ อัพได้ตั้งแต่ iPhone สี่ นะคะในความรู้สึกไม่รู้ว่า สาม ได้หรือเปล่าค่ะ โอเคค่ะ ก็มาพูดถึง น้องๆหลายคนถามเรื่องราคามานะคะ บางใบพี่พิมพ์ซื้อมาจากทางเพื่อนที่รู้จักนะคะ บางใบพี่พิมพ์ได้มาจาก Aristotle นะคะ A R I S T O T L E R O S E B A G ใน Facebook นะคะ เข้าไป follow หาเขาตามเขาได้เลยค่ะในเพจของเขา เพราะเขาจะมีขายออกมาเป็นช่วงๆนะคะ ทีนี้เสร็จก็จะต้องไปแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในการซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใบหนึ่งสมมุติใบกลมๆก็จะตั้งแต่ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ แต่บางใบกลมๆโดยส่วนมากพี่พิมพ์จะได้มาในราคาที่เขาเรียกว่าราคาส่งต่อของคนที่รัก Rose Bag คนที่ค้าขายใน Rose Bag คนที่ซื้อต่อกัน บางใบ แปดพันห้าร้อย บางใบ เจ็ดพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ใบนี้พี่พิมพ์ได้มาในราคาช็อปอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ แต่ตอนนี้คนทั่วไปเขาขายในไอจง ไอ จี ก็อยู่ที่เป็นหมื่นเอ็ด หมื่นสอง ไม่งั้นถึงหมื่นห้าก็มีนะคะ ส่วนใบสีลาเต้ก็อยู่ที่ราคาเท่ากันค่ะ ทรงเขาเรียกทรงนี้เขาเรียกว่าทรง Rose Box นะคะ ก็ใครจะซื้ออะไรก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ขนาด Rose Bag ค่ะ กลมๆ เห็นไหมที่เป็นดอกกุหลาบกลมๆ ก็มีของปลอมออกมาเยอะมากค่ะ ก็ให้ระวังนะคะในการซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนซื้อก็ศึกษานิดนึงนะคะ แล้วก็การซื้ออะไรออนไลน์ออนไลน์ก็ระวังเช่นกันค่ะ พูดแล้วพูดอีกนะเดี๋ยวจะเบื่อกัน เพราะว่ามันจะอันนี้ค่ะ โกงเงินคุณได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ แวะมาทักทายเช้านี้ตอบคำถามกรุบกริบ แล้วมีพี่คนนึงถามมาว่า อ๋อค่ะ กระเป๋าส่งมาจากไหน ส่งมาจากเมืองไทยค่ะ ก็คือว่าน้องสาวจะเป็นชิปไปให้ที่ห้องที่พักของน้องสาว แล้วน้องสาวก็จะส่งให้พีมเองค่ะ ก็ส่งเป็นแบบพัสดุ อี เอ็ม เอส นะคะ พอพูดถึงเรื่องพัสดุ อี เอ็ม เอส อี เอ็ม เอส มาตอบคำถามน้องคนหนึ่ง เขาไลน์มาถามพี่พีเกี่ยวกับการส่งของไปต่างประเทศ เขาจะส่งพวกยาบำรุงผิวผลิตภัณฑ์ยาต่างๆ อย่างเงี้ย เขาถามว่าจะส่งไปได้ไหมคะ ประเทศเขาอยู่ทางยุโรปนะคะ พี่พิมพ์จำชื่อประเทศไม่ได้ แต่พี่พิมพ์อยากจะบอกว่าแต่ละประเทศเขามีกฎหมายของเขา อย่างเช่นถ้าพี่พิมพ์จะส่งพวกอาหารไปทางออสเตรเลีย เขาส่งไม่ได้นะคะ เครื่องแกงเพราะพี่เคยถามน้องเป็กกี้นะคะ เสร็จ แล้วก็ทางอเมริกาส่งมาได้ค่ะ แต่ถ้าอะไรแพ็กเกจไม่ดีเขาก็จะไม่เข้าอย่างเช่นหมูอย่างเงี้ยหมูหยองหมู หมูแดดเดียวอย่างนี้เขาไม่ให้เข้าแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆไส้กรอกสีแดงๆอะค่ะ กุนเชียงเอออย่างนั้นเขาไม่ให้เข้านะคะ แต่ละประเทศมันมีกฎหมายของมัน สิ่งต้องห้ามของมัน แต่ที่สำคัญสมมติถ้าคุณน้องจะส่งยาเป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ ให้อยู่ในผงให้อยู่ในแผงแพ็กเกจที่ดีอย่างเงี้ยจะมีโอเคส่งได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบว่าคุณน้องจะส่งแบบยาหมอตีอย่างเงี้ยใส่ซองแก๊บแก๊บแก๊บอย่างเงี้ยพี่ว่าส่งไม่ได้ค่ะเขาคงตีกลับไม่งั้นก็คงเอาทิ้งอะค่ะ แต่ถ้ายาเป็นเม็ดแล้วก็บรรจุในกระป๋องแล้วก็ซีลอย่างดีอย่างเงี้ยส่งได้ค่ะ โอเคนะคะ ตอบคำถามกระจ่างค่ะ ต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ มีน้องๆหลายคนอยากจะให้พี่พิมพ์รีวิวพวกครีมบำรุงไม่ใช่ supplement ต่างๆ ที่พี่พิมพ์ทานนะคะ ก็ตอนนี้ยังรอของอยู่ค่ะ ของมายังไม่ถึงเลยค่ะ พวกรกแกะนมผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวว่ากันนะคะ ก็ใครจะไปเที่ยวคืนนี้เออไม่ใช่สิ ไม่ใช่คืนวันศุกร์วันนี้วันพฤหัสอุตราฉันเมาค่ะโอเคค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ พรุ่งนี้พี่พิมพ์ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด พี่พิมพ์ก็คงจะได้ไปต่อคิวซื้อ iPhone ห้า เอส ค่ะ แล้วก็จะอัปเดตมานะคะ แต่ถ้าไม่ได้ไปก็รอกันอีกจนถึงวันที่ แปด นะคะกำลังจะเช็คว่าอัปเดต อัปเกรด eligibility นะคะ eligibility อ้ายพูดไม่ถูกแล้วค่ะ ว่าจะดิฉันจะอัปเกรดได้หรือเปล่าคะนะคะ แต่รู้ว่าจะอัปเกรดได้ทีคือวันที่ แปด ตุลานะคะ ถ้าจะเป็น early upgrade จะต้องจ่ายมากแค่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวว่ากันนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็จะขอ bye bye ขอบคุณสำหรับ follower ใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ขอบ follower เก่าๆ แล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ติดตามที่แบบว่าเข้ามาคอมเมนต์เราก็จะรู้เราก็จะเห็นนะว่าใครเป็นใครอะไรยังไง เก่าๆก็หายไปบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่าลืมกันนะคะ โอเคนะคะ เพราะบางคนเขาก็ได้มากดไลค์ดู แต่เขาก็ไม่คอมเมนต์เราก็ไม่ว่ากันค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับ new follower นะคะ ถ้า สามหมื่น เร็วแค่ไหนเดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์อีกนะคะ สามหมื่น เร็วๆนะ โอ้โห อีกตั้ง สี่พันเจ็ดร้อย แน่ ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆสะสมไป เอาคนที่รักแล้วก็ชอบเราจริงๆแล้วกันนะคะ โดยไม่ได้เกิดจาก อยากให้พี่พิมพ์อยากให้มี follower หรือแฟนคลับของพิมพ์เกิดจากที่เขารักพี่พิมพ์จริงๆ ชอบในตัวในตัวแบบของพี่พิมพ์จริงๆ เข้าใจไหมคะ เพราะว่าบางคนไปคลิกไลค์ไป follow เพราะจากที่ว่าคนนี้ไปวีนคนนั้นด่าโน่นนั่นพี่พิมพ์แบบว่าอยากให้ชอบที่เราเป็นเราจริงๆ ขอบคุณมากนะคะสำหรับ follower ที่ สองหมื่นห้าพัน กับอีก สามร้อย กว่า เนี่ยค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์ตอน สามหมื่น นะคะ อาจจะไม่ใช่จะแจกของอะไร แต่ฉันอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อาจจะมีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเล่นสนุกกันละกันนะคะ มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อครบสามหมื่นนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย love you อ่ะ อันนี้มาส่งจูบแล้วกัน ยั่วประสาทคนที่อยากได้เห็นไหมคะ หนังแก้วมันสวยมากเลยค่ะ คนบอกคนก็บอกว่าอยากให้พี่พิมพ์มัดผมเพราะพี่พิมพ์หน้าเรียว ก็โบท็อกพี่พิมพ์เคยรีวิวราคาไปแล้วนะคะ ที่อเมริกา แต่ที่เมืองไทยค่ะ คุณน้องค่ะ คลินิกชนคลินิกเดินเข้าเมื่อไหร่ คุณน้องเข้าไปถามได้เลยค่ะ เขาปรึกษาค่ะ ฟรี consultant นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย